อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องสำบายดีบ่สาวสารคามเหมือนเดิมค่ะสำบายดีคือเก่า ปกติเหมือนเดิมบ้าๆบอๆไปเรื่อย <laughs> มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ด สิตำแจ่วค่ะตำแจ่วพริกเขาเอิ้นพริกใหญ่เนาะค่ะพี่น้องพริกใหญ่กับสิใส่หอมก็สิย่างก่อนค่ะจั่งค่อยสิเอาไปตำมื้อนี้ตำแบบนี้ก็กินกับย่างแซลมอนค่ะแซ่บพี่น้อง สูตรตำแจ่วพี่น้องก็ผู้เพิ่นเก่งๆเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแล้วเนาะค่ะอย่างสาวสารคามก็สิตำกระเทียมหมักบักพริกกับหมักพริกใหญ่นี่แหละค่ะตำใส่กันแล้วก็หอมที่เราย่างแล้วจั่งซี้นะคะก็โขลกใส่กันแล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึงใส่ผงนัวนิดนึงเติมรสเค็มด้วยเกลือนิดนึงค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวสารคามมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ยทั้งอยากอาย <laughs> สาวสารคามเป็นคนหลงตัวเองค่ะ หลงตัวเอง หลงคิดว่าตัวเองสวย พี่น้องมื้อนี้เนี่ย ไปซื้อไอติมมานั่งกินอยู่สวนสาธารณะก่อนสิกลับบ้าน บัดนี้นั่งกิน หนูก็นั่งของหนูกินไอติมเพลิดเพลินไปค่ะ เบิ่งธรรมชาติบรรยากาศไปเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ตาก็เลยไปเหลียวเห็นพ่อใหญ่อันหนึ่งค่ะ เป็นเป็นฝรั่งเลาก็ใส่แว่นตาเราก็ใส่แว่นตาคือกัน แต่ว่าสาวสารคามนี่มองเห็นค่ะอ้าวบัดนี้มองเห็นว่าหุ้ยพ่อใหญ่นี่เอ๊ะเราคือมอง คือมองมาหาเรานี่จั่งซี้ค่ะพี่น้องจั่งซี้เลยเดะมองเหลียวเบิ่งเราเราคิดตอนแรกก็เอ๊ะเหลียวเบิ่งเราบ่น้อเลาเหลียวเบิ่งเราบ่น้อหนูก็หันไปทางอื่นค่ะ หันไปทางอื่นนั่งกินไอติมหันไปทางอื่นบัดเหลียวมาอีก เอ้าเลาก็ขี้อยู่ห้องเก่าอยู่บัดนี้รอบสองก็คือเก่าค่ะหนูก็เลยหันไปห้องอื่นก็เหลียวมาอีกก็คือเก่าก็เลยโอ๊ยพ่อใหญ่อันนี้นี่เลาคิดอิหยังกับเราบ่นี่ก็เลยคิดจั่งซี้ค่ะบัดนี้ก็เลยค่อยๆเหลียวเบิ่งเลาก็เหลียวเบิ่งเราคือเก่าบ่สบตาบ่คือคือคือบ่บ่หลบตาน่ะค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยเราคือสิผู้ดีคักเนาะ <laughs> คิดในใจเราคือสิสวยคักเนาะสวยจนแบบคนเบิ่งแล้วบ่หลบจั่งซี้นะ <laughs> ปรากฏว่าสาวสารคามก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ กินไอติมเสร็จแล้วก็เลยลุก ลุกย่างไปเบิ่งเลาก็บ่หลบตาเราเลาก็บ่หันไปไสค่ะพี่น้องคือแม่นเลากะพริบตาบ่ ในใจก็คิดว่า เอ๊ะ เราต้องเว้าอิหยังสักอย่างหนึ่ง เราต้อง Hi เราต้องสวัสดีก่อน เพื่อเป็นมารยาทแม่นบ่ค่ะ เอ้า เดี๋ยวย่างก่อนย่างก่อน เดี๋ยวสิลืมอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยเอาใส่ค่ะ สิเผาค่ะ ประมาณว่าสิเผาแล้วจั่งค่อยเอาไปโขลกรวมกัน เฮ็ดน้ำพริก ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ใส่ตามที่เห็นเนาะค่ะ ส่วนมากสิใส่ปลาร้า แต่ว่าผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่ ก็แล้วแต่ความชอบของของแต่ละคนค่ะ บางคนเขาเจ้าก็แพ้ กินปลาร้าบ่ได้ สาวสารคามก็แพ้ค่ะ แพ้ปลาร้า บ่กินบ่ได้ <laughs> นะคะ บัดนี้หลังจากที่หนูแล้วเห็นแล้วย่างเข้าไป กะว่าจั่งใดต้องถามให้ได้ล่ะพ่อใหญ่นี่ เอ๊ะ เลาเฮ็ดคิดอิหยังกับเราบ่ ก็ย่างไปเลาก็เหลียวเบิ่งแต่หม้องเดียวอะพี่น้อง หนูเลยย่างเข้าไป say hello ค่ะ say hello Hi ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็ Hi ตอบขึ้นมาหาเรา หนูก็เลย โอ๊ย เนาะ เลาก็ อั่น แสดงว่าเลาเห็นเรา แสดงว่าเลา say hi แต่คันหนูไปเห็นไม้ค่ะ ไม้ พี่น้องเอ๊ย เลาตาบอด <laughs> ที่เลามองเรา เลาบ่ได้มองเราค่ะพี่น้อง เลาตาเหลียวบ่เห็นค่ะ เลาเลาเลาเหลียวบ่เห็น แล้วเลาบ่รู้ว่าเลามองไปทางไหน ทิศทางไหนนะคะ อีกอย่างเลาก็ เราก็หลงเจ้าของไปแล้วเนาะว่าเจ้าของสวย มีคนเบิ่ง แต่จริงๆบ่แม่นค่ะ เลาฮอดบ่รู้ซ้ำ <laughs> เราก็เลยได้ได้ได้ say hi นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเว้าไปบัดนี้ พอแต่รู้ว่าเลาตาบอดแล้ว สาวสารคามก็เลยเว้า ด้วยความที่มารยาทเราดีเนาะค่ะ ก็เลยบอกเพิ่นว่า วันนี้มื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ประมาณว่ามื้อนี้อากาศดีเนาะ ประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เลยบอกว่า เอิ้น ฉันขอ ฉัน ฉันไปก่อนเด้อ เลาว่าจั่งซี้ค่ะ บ๊ายบาย ก็เลยไปค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็เลย อืม จริงๆแล้ว เราต้องพิจารณาเจ้าของใหม่แล้วค่ะ <laughs> เราหลงเจ้าของจนเกินไป โอ้ พี่น้องเว้านัวหัวม่วนค่ะ เป็นเรื่องที่ ที่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมื้อนี้นะคะ หลังเลิกงาน โอ้ สาวสารคามก็คิดว่าสวยเติบแล้วค่ะ สวยเติบอยู่ค่ะ <laughs> มื้อนี้อากาศดี คนออกนอกบ้านค่ะ ออกนอกบ้าน เดินเล่น นั่งเล่นสวนสาธารณะ บัดนี้ก็ซื้อไอตงไอติมอยู่ร้านค้ามานั่งเล่นกัน ซั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอาเรื่อง เรื่องที่เขาสิเอิ้นว่าหยังดีค่ะ เรื่องความเข้าใจผิดก็แล้วกัน มันเป็นความเข้าใจผิดค่ะ คือตัวเราก็เข้าใจผิดว่า ว่าเราก็ผู้งามเติบจั่งซี้นะ <laughs> แต่ว่าก็เป็นเรื่องขำๆเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสารคามเอาเรื่องขำๆมาเว้าให้ฟังค่ะ สาวสารคามเป็นคนที่หน้าตาอาจจะบ่ได้สวย แต่จิตใจเป็นคนที่จิตใจสวยงามค่ะ สวยมาก <laughs> จั่งใดสาวสารคามก็ฝากขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันได้ติดตาม ติดตามให้หนูแหน่เด้อค่ะ อืม บ๊ายบายค่ะ